วันที่ 7 พฤศจิกายน รอยเตอร์และวอชิงตันโพสต์รายงานว่าสหรัฐกำลังยุยงอย่างลับๆให้ยูเครนส่งสัญญาณเปิดกว้างรับการเจรจากับรัสเซียตามรายงานของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์เพื่อความคงไว้ซึ่งแรงสนับสนุนจากประเทศอื่นๆในขณะที่อีกด้านหนึ่งกระทรวงการต่างประเทศอเมริกากล่าวหามอสโกกำลังทำให้สงครามลุกลามบานปลายและไม่จริงจังปรามนีมีส่วนร่วมในการเจรจาสันติภาพ หนังสือพิมพ์ฉบับนี้อ้างแหล่งข่าวที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามระบุว่าเสียงเรียกร้องของเจ้าหน้าที่อเมริกาไม่ได้มีเป้าหมายผลักดันให้ยูเครนกลับสู่โต๊ะเจรจาแต่เป็นความพยายามที่จะคำนวณไว้แล้วว่าเพื่อให้เคียฟยังคงได้รับการสนับสนุนจากประเทศอื่นๆต่อไปเจ้าหน้าที่สหรัฐและยูเครนยอมรับว่าจุดยืนของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนที่ไม่เจรจากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียได้ก่อความกังวลแก่หลายชาติในยุโรปแอฟริกาและละตินอเมริกาซึ่งสัมผัสถึงผลกระทบของสงครามที่มีต่อราคาอาหารและเชื้อเพลิงหนักหน่วงที่สุดวอชิงตันโพสต์รายงานโดยอ้างเจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งซึ่งไม่ประสงค์เอ่ยนามระบุว่าความเหนื่อยล้าเกี่ยวกับยูเครนเป็นเรื่องจริงสำหรับพันธมิตรบางส่วนของเรา เซเลนสกี้ลงนามในคำสัญญาเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมประกาศให้แนวโน้มการเจรจาใดๆของยูเครนกับปูตินเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่ยังคงไม่ปิดประตูตายสำหรับการเปิดเจรจากับรัสเซีย สภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ารายงานข่าวนี้ถูกต้องหรือไม่ส่วนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรายหนึ่งกล่าวว่าอย่างที่เราเคยพูดมาก่อนและเราจะขอพูดอีกครั้งการกระทำส่งเสียงดังกว่าคำพูดถ้ารัสเซียพร้อมเจรจาพวกเขาควรหยุดยิงระเบิดและขีปนาวุธพร้อมกับถอนทหารออกจากยูเครนเครมลินยังคงเดินหน้าทำให้สงครามนี้ลุกลามบานปลายเครมลินไม่ได้แสดงถึงความตั้งใจและจริงจังในการมีส่วนร่วมการเจรจามาตั้งแต่ก่อนหน้าที่พวกเขาจะเปิดการรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบแล้วโฆษกระบุพร้อมเน้นย้ำคำกล่าวของเซเลนสกี้ที่พูดเมื่อวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายนว่าเราพร้อมสำหรับสันติภาพสำหรับความยุติธรรมสูตรที่เราส่งเสียงเรียกร้องมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แจ็ค ซัลลิแวร์ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุระหว่างเดินทางเยือนกรุงเคียฟในวันที่ 4 พฤศจิกายนว่าแรงสนับสนุนของวอชิงตันที่มีต่อยูเครนจะยังคงมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงหลังศึกเลือกตั้งสงครามกลางเทอมสภาคองเกรสในวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน สหรัฐแถลงมอบเงินช่วยเหลือด้านความมั่นคงแก่ยูเครนอีก 400 ล้านดอลลาร์ในนั้นรวมถึงรถถัง T-72 ที่ผ่านการปรับปรุงใหม่จากสาธารณรัฐเช็กและขีปนาวุธสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศฮอคที่สามารถใช้จัดการกับโดรนและขีปนาวุธร่อนของรัสเซียส่งผลให้ยอดรวมความช่วยเหลือทางทหารที่อเมริกามอบให้แก่เคียฟแตะ 18,200 ล้านดอลลาร์นับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกราน มิคาอิล โพโดยักที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนบอกว่ายูเครนจะยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งแม้รัสเซียโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานพร้อมระบุว่าจะใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศยืนหยัดรับมือปกป้องโครงสร้างพื้นฐานของประเทศและการบริโภค คิริโล ทิโมเชนโก รองหัวหน้าคณะทำงานทำเนียบประธานาธิบดี เขียนบนเทเลแกรมว่า วันนี้สถานการณ์ด้านอุปทานไฟฟ้าที่ป้อนสู่ผู้บริโภคในเมืองหลวงเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ขอรับประกันกับประชาชนเคียฟว่าปัญหาไฟฟ้าดับยังคงอยู่ภายใต้การควบคุม สื่อมวลชนหลายสำนักของรัสเซีย รายงานโดยอ้างหน่วยฉุกเฉินในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนว่า โนวาคาคอฟกาเขื่อนขนาดใหญ่ของยูเครนที่อยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซีย ได้รับความเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่ของกองกำลังยูเครน แต่รายงานไม่ได้มอบหลักฐานสนับสนุนข้อกล่าวหา และทางรอยเตอร์ไม่ได้ยืนยันข่าวนี้สำนักข่าวทัสนิวอ้างคำสัมภาษณ์ตัวแทนหน่วยฉุกเฉินระบุว่าจรวดลูกหนึ่งถูกยิงออกมาจากระบบขีปนาวุธไฮมาสที่ผลิตโดยสหรัฐพุ่งโดนประตูเขื่อนและก่อความเสียหาย เจ้าหน้าที่รายนี้ระบุว่ามันเป็นความพยายามก่อสถานการณ์ด้านหายนะทางมนุษยธรรมโดยเป้าหมายทำให้เขื่อนแตก เขื่อนแห่งนี้กั้นขวางแม่น้ำดนิโปบริเวณเหนือเมืองเคอร์ซอนทางภาคใต้ของยูเครน ดินแดนที่กองกำลังยูเครนกำลังรุกคืบเมืองยุทธศาสตร์สำคัญแห่งนี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา นับตั้งแต่เดือนตุลาคมทั้งรัสเซียและยูเครนกล่าวหากันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าวางแผนทำให้เขื่อนแตกด้วยการใช้ระเบิด การกระทำที่จะทำให้น้ำไหลบ่าท่วมพื้นที่ที่อยู่ตามกระแสน้ำและมีความเป็นไปได้ มันจะก่อความเสียหายและเลวร้ายรอบๆเมืองเคอร์ซอนที่อยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซีย ในสัญญาณล่าสุดเกี่ยวกับการล่าถอยของรัสเซีย ในพื้นที่ที่มีการสู้รบอย่างดุเดือดที่สุด ประธานาธิบดีปูตินสนับสนุนมาตรการอพยพพลเรือนออกจากหลายพื้นที่ในแคว้นเคอร์ซอน ในวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่รัสเซียเผยว่าโซนอพยพจะรวมถึงพื้นที่กันชน 15 กิโลเมตร ตามแนวตลิ่งทางตะวันออกของแม่น้ำดนิโปด้วย ขณะที่เคียฟกล่าวว่ามาตรการดังกล่าวซึ่งรวมถึงการบังคับในประเทศพลเรือนเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม แต่ทางรัสเซียปฏิเสธคำกล่าวหานี้